บรรยากาศการจัดทำต้นเทียนพรรษาของช่างทำต้นเทียนวัดแจ้ง ชาวบ้านในชุมชนและนักเรียนนักศึกษาต่างพร้อมใจกัน แกะสลักพิมพ์เทียน รังสรรค์ต้นเทียนพรรษา เพื่อร่วมขบวนแห่ในงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้ชื่องานเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาเมืองเทียนเมืองธรรม งามล้ำเมืองสี่แสง นายเกรียงไกรพันพิพัฒน์ช่างป้อม ช่างทำเทียนวัดแจ้งได้กล่าวว่า ปีนี้ต้นเทียนพรรษาของวัดแจ้งจัดทำต้นเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่สำหรับในปีนี้ได้จัดทำเกี่ยวกับเรื่องสุวรรณสามชาดก ซึ่งเป็นชาติที่สามของพระพุทธเจ้าโดยส่วนหน้าเป็นสุวรรณสามโดนสอนของกบิลยักขราช ถัดมาเป็นสุวรรณสามเล่นกับสัตว์ต่างๆในป่า ซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่แสดงออกถึงความเมตตาความรักที่มีต่อสรรพสัตว์ ถัดมาเป็นต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ทรงกลม ส่วนสูงรวมฐานถึงยอดต้นเทียนประมาณ ห้า เมตร ส่วนด้านหลังเป็นศาลา ซึ่งสมมุติเป็นอาสมของดาบส ผู้เป็นบิดามารดาของพระสุวรรณสาม ด้านข้างขนาบด้วยพญานาค ด้วยปีนี้เป็นปีมะโรง จึงจัดทำพญานาค ซึ่งพญานาคแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์โดยลักษณะเด่นของต้นเทียนพรรษาของวัดแจ้ง จะเป็นลายเล็กๆละเอียดไม่ใหญ่มาก สีของสีผึ้งจะเป็นสีนวลๆไม่เหลืองมาก โดยลวดลายที่ใช้ประดับบนต้นเทียนจะใช้ลายพุ่มข้าวบิน ลายกระหนกเปลว ลายประจำยามเป็นต้น ช่างส่วนใหญ่ที่มาทำต้นเทียนพรรษาไม่ได้มีการจ้างมา เป็นช่างในชุมชน จะอยู่ในละแวกวัดแจ้ง ไม่ได้จบศิลปะมาโดยตรง ถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น มีเด็กเยาวชนมาเรียนรู้ต่อยอดการทำต้นเทียนที่นี่ด้วย สำหรับนักท่องเที่ยวนักเรียนนักศึกษาที่สนใจ สามารถเข้ามาร่วมแกะลายเทียนประเภทติดพิมพ์ได้ที่วัดแจ้ง ได้ทุกวัน มาร่วมทำบุญถวายเป็นพุทธบูชา ร่วมใจ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ในส่วนหน้านะครับทำเป็นพระสุวรรณสามโดนสอนของ ท้าวกบิลยักขราชนะครับ แล้วก็ถัดเข้ามาก็เป็น พระสุวรรณสามเล่นกับสัตว์ต่างๆนะครับเล่นกับกวางกับ อะไรมั่งล่ะ สัตว์ในป่านะครับกระต่ายกับครับสัตว์ป่าหิมพานต์ซึ่งในเรื่องนี้นะครับสุวรรณสามเป็นเรื่องที่แสดงออกถึงความเมตตานะครับซึ่งความเมตตาก็คือความรักนะครับที่มีต่อสรรพสัตว์ นะครับ แล้วก็ส่วนถัดมานะครับเป็นต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ทรงกลมนะครับ ส่วนสูงรวมทั้ง ฐานทั้งยอดแล้วก็ประมาณ เกือบเกือบ ห้าเมตรนะครับ แล้วก็ถัดถัดไปด้านหลังนะครับก็เป็นทำเป็นศาลานะครับศาลาทรง เขาเรียกมุกประเจิดนะครับ
ค่ะ
มุกประเจิดซึ่งศาลาดังกล่าวเนี่ยก็เป็น สมมติว่าเป็นอาสมของ ดาบสนะครับก็คือพ่อกับแม่ของ ของพระสุวรรณสาม
อืม
นะครับ แล้วก็ด้านด้านข้างก็ขนาบด้วย พญานาคนะครับซึ่งปีนี้เป็นปีมะโรงเนาะก็เลยต้องทำทำเรื่องนาคหน่อยแล้วก็อีกในหนึ่งก็คือนาคนี่เป็น
ค่ะ
เหมือนเป็นสัตว์ที่ให้ความอุดมสมบูรณ์ครับครับสำหรับ ช่างเราก็ส่วนใหญ่จะเป็นช่างไม่ได้จ้างนะครับเป็นช่างที่อยู่ละแวกวัด อยู่ในภูมิวัดนี้นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้จบทางศิลปะมาโดยตรงแล้วก็ทำมาแล้วก็ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะครับจะมีเด็ก เด็กน้อยซึ่งมาเรียนรู้ที่จะดำเนินการต่อยอดในส่วนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับท่าน พุทธศาสนิกชนแล้วก็นักเรียนนักศึกษาที่มีความสนใจที่จะตัดเทียนถวายเป็นพุทธบูชาอันนี้ก็ก็เชิญได้นะครับ ซึ่งเราจะเปิดให้ มาตัดเทียนประมาณช่วง สามโมงนะครับถึงประมาณสองทุ่มสามทุ่ม
อืมได้ทุกวัน
ครับ ได้ทุกวันครับท่านได้มีความสนใจก็ก็ขอเชิญนะครับ
เรามีจุดรองรับ
ในเรื่องของความก้าวหน้านะครับคาดว่าก็น่าจะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เหลือเฉพาะเรื่องของการติดลายนะครับติดลายที่นักเรียนนักศึกษามาแกะก็จะเอาลายนั้นมาแปะมาแปะ ก็ร่วมๆหลายแสนลายเหมือนกันคิดว่านะครับ
หลายแสนละ
เออลักษณะเด่นของของวัดแจ้งเรานะครับลายจะเป็นลายละเอียดลายเล็กๆนะครับลายไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ขี้ผึ้งจะเป็นออกเป็นสี
เหลือง
สีนวลๆนะครับสีเหลืองนวลๆจะไม่เหลืองมากเอ่อก็ขอเชิญชวนนะครับผู้ศาสนิกชนหรือว่านักเรียนนักศึกษาหรือว่าประชาชนทั่วๆไปนะครับมีความสนอกสนใจที่จะมาร่วมตัดลายหรือว่ามาร่วม ดูเทียนส่งเป็นกำลังใจให้กับทีมช่างเราก็ก็ขอเชิญนะครับผม
ค่ะ
ยินดีครับ
ที่วัดแจ้งได้เลย
ครับที่วัดแจ้งได้เลยครับ